สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัว Extremo นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ห้า ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัว Extremo คันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหน้าหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมลากยาวเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัดด้วยกระจังหน้าที่เป็นขอบสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามแปดเก้าแปด นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ ระบบเซ็นเซอร์ด้านข้างอีกสองจุดนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าเป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้แม็กรมดำสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ได้เป็นตัว Extremo มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกของเขาจะได้เป็นกระจกของโตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มือจับด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกัน มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ ชุดแต่งด้านหลังสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ Camry นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ ได้เป็นตัว Extremo นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะ วันนี้นะคะ พิงมารีวิวรถบอดี้เดิมๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในของในของตัวรถให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ได้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ จี นะคะ Extremo ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ วันนี้พิงมารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างจะเป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ช่องตรงกลางมีช่องใส่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คุณลูกค้า เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านี่เลยนะคะ ออปชั่นของเขาคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยนะคะ บอดี้ภายในเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าดูเลยนะคะ Camry นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแส นห้าหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่นะคะ เครื่องเล่นซีดีจอทัชสกรีนมาให้นะคะ คุณลูกค้ามีเนมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ จะเป็นม่านไฟฟ้าขึ้นให้กับคุณลูกค้าขึ้นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า two-tone ภายในนี่คือกว้างขวางแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ หรือลูกค้ารับโทรศัพท์ด้วยบลูทูธก็ได้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ มีช่องใส่แว่นตามาให้นะคะ ไฟติดทุกดวง นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็นี่เลยม่านบังแดดนะคะ คุณลูกค้าห่อหุ้มถุงพลาสติกใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แอร์ตามอุณหภูมิเลยนะคะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำตัดด้ายแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ตรงด้ายแดงนะคะ เรียงรายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ตรงแอร์หลังตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ คุณลูกค้าม่านบังแดดนะคะอยู่ตรงด้านข้างให้ แล้วก็ด้านหลังมีให้อีกนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ ยังไม่พอนะคะ นี่เลยมีที่พิงแขนมาให้วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็นะคะมีช่องนะคะเขาเรียกว่าช่องสะไอเขาเรียกว่าฝาเขาเรียกว่าอะไรอะช่องใส่เอก สามารถแบบช่องใส่สินค้าสามารถหยิบจับในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระได้นะคะ คุณลูกค้า นี่คือของเขาออปชันของเขาคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็น สไตล์รถผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะ วันนี้พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พิงบอกเลยนะคะ ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากนะคะออปชันของเขาคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัว Extremo นะคะ สีหายากด้วยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะออปชันฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบมองหารถอยู่ใช้งานนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ออกรถช่วงปีใหม่นะคะ ผ่อนอีกทีคือปีหน้าเลยนะคะ ก็นี่เลยแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามีพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกุญแจนี่มีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า มีไฟนะคะเป็นไฟส่องด้านข้างมาให้นะคะช่อง ช่องด้านล่างนะคะจะเป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะมือจับจะแบบโครเมียมตัดด้วยลวดลายไม้นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆมาให้อีกต่างหากนะคะคุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆนะคะคุณลูกค้าสังเกตเลยว่าน็อตเดิมนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะไม่เสื่อมสภาพนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ก่อนเลยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระแน่นอนเลยว่า Camry ของเรานะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะมีถาดรองของตัว Camry มาให้ด้วยนะคะอุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องแน่นอนนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อุปกรณ์ครบเครื่องเลยนะคะมาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะแม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆสำหรับคันนี้คือพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆไม่ขาดไม่ถลอกนะคะคุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางคุณลูกค้าสังเกตจากยางรถคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะคะได้เป็นยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆในส่วนของตัวรถนะคะเดิมๆกันเลยนะคะมาพร้อมกับไฟสองป้ายมีกล้องถอยหลังมาให้ได้เป็นทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามแปดเก้าแปดนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามชุดแต่งรอบคัน แนะนำเลยคันนี้นะคะหายากสุดเลยนะคะเรามีสองสีนะคะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะวันนี้นะคะพิงค์มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะรถคันนี้นะคะคุณลูกค้าหายากนะคะลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะอยากให้เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งของเรานี่เองนะคะสอบถามรายละเอียดกับพิงค์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวพิงค์จะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะตัวน็อตนะคะรอยแต้มสีจากจุดตัวน็อตนะคะแบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตจุดยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้ารอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเป็นสีเป็นสีเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง
มาดูในส่วน
วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะคุณลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะภายในห้องเครื่องยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะในส่วนของตัวโช้คเช่นเดียวกันเดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะคุณลูกค้า รับประกันแน่นอนนะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
ด้วยค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี นะคะ Extremo ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ